ค่ะ สวัสดีพี่ทัศน์
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
จุกะ
ที่กระท่อมละสังขารบ้านดุนเนาะ
ครับ
ค่ะ พอดีเมื่อวาน
วันครบรอบ
วันครบรอบหลวงปู่สวง
วันครบรอบวันละสังขารหลวงปู่ครบรอบ ยี่สิบห้า ปี
ค่ะ
ก็ทำบุญแบบบ้านๆธรรมดาคือไม่ใหญ่โตไม่หรูหรา
อืม ค่ะ
ครับ ก็ผลไม้ เครื่องขาวอาหารต่างๆ ก็มาถวายหลวงปู่ปกติ
ค่ะ
แต่แค่เราไม่นิมนต์พระมาแล้วก็ไม่มีเครื่องเสียง
เมื่อวานวันพระเนาะ เอ้ย วันพระด้วยไหม
เมื่อวานซืนวันพระ
แต่วันละสังขารวันที่แปดกันยาสองห้าสี่สามเนาะ
วันอาทิตย์ ครับ แปดกันยาสองห้าสี่สามก็ครบยี่สิบห้าปีครับ
ครบรอบยี่สิบห้าปี ค่ะ พอดีแอดมินเอาไม่ได้มา
ครับ
ร่วมงาน
ครับ
ติดงานเหมือนกันนะคะ
ครับ
ก็มี เอฟ ซี นะคะ นานแล้วเนาะ คุณณัฐนันท์
ไม่รู้
<laughs> นานแล้วค่ะ คุณณัฐนันท์นะคะ ได้โอนปัจจัยมาตั้งแต่สร้างนี่แหละพี่ทัศน์
อ๋อครับ
ค่ะ ให้มาสร้างให้กับหลวงปู่สวงแต่แอดมินคิดว่า
ครับ
อ่า จะเอามามอบให้พี่ทัศน์ในวันละสังขารหลวงปู่แต่ไม่ได้มา
ครับ ครับ
นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ
ก็ไม่เป็นไรวันไหนก็ได้
ค่ะจำนวนเงินห้าร้อยบาทอันนี้คือมอบให้แล้วนะคะ
ครับ
คุณณัฐนันท์ซึ่ง
ครับผม ขอบคุณครับ
เป็น เอฟ ซี ของแอดมินเองนะคะ
ครับอันนี้ก็ขอกราบขอบคุณน้องคุณพี่ที่ส่งปัจจุปัจจัยมา
ค่ะ
พอดีช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีคนมาเท่าไหร่หรอก ก็จะเอาเงินส่วนนี้บางทีอาจจะไปซื้อธูปอาจจะไปซื้อเทียน
ค่ะ
ก็ท่อนไม้ก็ไม่ค่อยมี
ค่ะ
ก็เอาปัจจัยนี้
ค่ะ
ไปซื้อเพราะปกติเราก็ได้สร้างตัวนี้เสร็จแล้ว
ค่ะ
ก็ช่วงนั้นก็ได้ติดหนี้อยู่ประมาณ เจ็ดพันสองร้อย
อืม
แต่ก็สำเร็จแล้วเสร็จแล้ว พอดีเขาถูก
ค่ะ
หกสามสามหก
อืม
ก็ได้ช่วยมาก็สำเร็จ
ค่ะ
แต่นี้ก็ขอขอบคุณ
คุณณัฐนันท์
ครับณัฐนันท์ก็ห้าสี่หนึ่งเหมือนเดิม
อยู่กรุงเทพ ห้า หก
ผมมองเป็นห้าพี่ก็เป็นห้า ก็ห้าสี่หนึ่งเหมือนเดิม อันนี้ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงขอให้ท่านร่ำรวยร่ำรวยคิดสิ่งใดสมคำปรารถนาที่ส่งปัจจัยมาขอให้หลวงปู่ปกปักรักษาคุ้มครองดูแล
ค่ะ ค่ะ
คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง เงินส่วนนี้จะใช้ประโยชน์ให้ดีที่สุดตามที่อยู่กับหลวงปู่บารมีหลวงปู่ก็จะซื่อสัตย์ให้เต็มที่
ค่ะ
ครับ ก็ประมาณนี้
ค่ะ
ครับผม
อันนี้ก็เอามามอบให้แล้วนะคะ แล้วก็ที่คุณณัฐนันท์เนาะ
ครับ
คือซึ่งเป็น เอ่อ เอฟ ซี จะช้าหรือเร็วนะคะก็ต้องเอามาได้
ก็ได้มาครับ ก็คือ ก็ถ้าพูดตรงๆ ถ้าไม่ใช่มณี channel ผมทรัพย์พญานาค แล้วก็บ่าวศักดิ์ปัจจุปัจจัยที่ส่งมาร้อยสองร้อยผมบอกต่อหน้าหลวงปู่เลย อาจจะไม่ถึง
ค่ะ
ครับ แต่ถ้ามณี channel เดือนสองเดือนก็ต้องมี
ค่ะ
เดือนสองเดือนก็ต้องเอามาให้
ค่ะ
ขุมทรัพย์พญานาคเหมือนกัน วันนั้นสองเดือนบ่าวศักดิ์ก็เอามาให้ ผมก็ภูมิใจตรงนี้ผมเลยไว้ใจ บางทีเราปัจจุปัจจัยก็ไม่เข้าออกใครออกใคร
ใช่ค่ะ
แต่เราต้องซื่อสัตย์
ค่ะ
ครับ อันนี้ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูง
ค่ะ
ครับผม
อวยพรให้คุณณัฐนันท์ด้วยพี่รัตน์
ครับ อันนี้ก็ขออวยพรให้พี่ จำไม่ได้แล้วครับ
คุณณัฐนันท์
คุณณัฐนันท์ อายุมั่นฝันยืนอยู่ดีมีสุข คิดสิ่งใดสมความปรารถนา เดินทางไปไหนขึ้นรถขึ้นเรือก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย ทั้งไปและกลับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้เจริญรุ่งเรืองครับพี่พูดไม่ออกมันตื้นตันใจ
ค่ะ ค่ะ มีโชค มีลาภเนาะ
ครับ ครับขอให้มีโชคลาภร่ำรวย
ค่ะ ค่ะก็
มีเงิน เป็นกองเป็นล้านเป็นสิบสิบล้านร้อยร้อยล้านครับขอบคุณครับผม
ค่ะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี ของอ่าแอดมินมณีด้วยนะคะ
อันนี้ก็ เอฟ ซี ก็ดูคุณมณีเยอะๆด้วยบางที เอ็มมณีก็อาจจะท้อแท้เนาะ เอฟ ซี หายไปไหนหมด ผมก็เห็นใจเหมือนกันแต่ไม่รู้เมื่อไรจะถูกรางวัลที่หนึ่งผมไม่เคยซื้อ
อีกอย่างโทรศัพท์ก็มีปัญหาเยอะมากเลยพี่ทัศน์ทั้งสองเครื่องเลยอะจะจะติดดับๆนะคะ
ครับ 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 วันนั้นก็ถ่ายทำช่วงเลขเข้าแต่
ไม่ค่อยได้ลงงาน
ไม่ได้ไม่ได้ลง YouTube แล้วก็โทรศัพท์เสีย ก็ไม่เป็นไร
ค่ะ มันติดติดดับดับๆอะ
ครับ
ลงงานไม่ไม่เต็มที่เลย
ครับ
นะคะ ก็
ที่มาถ่ายทำ ในวันนี้ พูดรอบสองแล้วก็มันตระปดตระปิงไปเลย
<chuckles>
พญาบึ้งขอนั่งเนาะ
ครับผม
จ้ะ
พญาบึ้งอยู่ตรงนี้ บ่าวศักดิ์ไม่รู้หรอก
<chuckles>
พญาบึ้งตรงนี้เวลาผมมาทำ
อืม
ส่วนมากผมจะเอาวันพระ
ครับ
แล้วก็เอา ขันห้าขันแปดเงินยี่สิบสิบบาท
อืม
แล้วก็ธูปเทียน ก็เอ็มโรงเอ็มร้อยน้ำดื่มต่างๆก็บางคนเขาก็ว่างมงายแต่ผมไม่เป็นไรงมงายช่างมันขอให้ได้ตัวเลขให้
อืม
เอฟ ซี
ครับ
ครับ พอกลางวันเขาจะปิดแบบนี้ เขาจะปิดเอายักษ์ใต้ปิดนี้
อืม ครับ นี่คือกลางวันอืม
ปิดหมดเลย ครับ พอกลางคืนเวลาประมาณสิบแปด ผมมาขอขมาท่านเจ้าที่เจ้าทางตรงนี้บริวารทั้งหลายที่เขาอยู่ตรงนี้
อืม
ทุกอย่างต้องมีเจ้าของหมด
จ้ะ
เราต้องบอกก่อนไม่ว่าต้นไม้ไม่ว่าหลักแดนไม่ว่าสถานที่ตรงไหนเราต้องขอเขาก่อน ก็เลยเอาตัวเลขมาแล้วก็เปิดขออนุญาตเปิดตรงนี้ตกเปิดอันนี้เปิดให้ดูจริงๆเนาะ
อืม
นี่จะมียักษ์ใหญ่
ครับ
บ้านเขาสะอาดอยู่ สงสัยกวาดเมื่อคืน
อืม
น้ำคงไม่เข้านะมั้ง
ไม่เข้าครับ
อืม
อืม
พอดีผมเปิดปุ๊บ ก็เอาตัวเลขมาประมาณสองชุดหนึ่งถึงเก้า ศูนย์ถึงเก้าประมาณสองชุด
ครับ
บางคนก็บอกว่าใส่ชุดเดียวถ้าเราเราใส่ชุดเดียวมันจะไม่ออกเบิ้ล
อืม
ต้องใส่สามชุดทำไมต้องโชว์เลยเร็วแท้ สามชุดพอใส่ไปปุ๊บ ผมก็เอาไม้ตัวนี้เลยยังอยู่
อืม
เอาไม้ตัวนี้แย่ไป
ครับผม
แย่ใส่ไปประมาณยี่สิบชุด ก็ตั้งกล้องไว้เขาบอกหลวงปู่ว่าหลวงปู่ตัวไหนที่ชอบตัวไหนที่ออกในวันที่ นี้วันที่นั้นหรือเอาลาวก่อนผมก็จะพูดอย่างนี้ตลอด
อืม อืม
ครับพอดีวันนั้นก็ เขาหยิบมาครั้งแรกเนาะตามที่ผมดูในคลิปหยิบมาครั้งแรกเขาจะปิดไว้ตรงนี้ หนึ่ง
อืม
แล้วเขาก็ดึงลงกลับคืน
ครับ
แล้วก็เอามาออกตรงนี้หนึ่ง เขาก็หยิบไปคืนแล้วก็ไปอุ้มแบบนี้
อืม
อืม
แล้วก็ปล่อยตัวนี้ออกกลับกอดไว้
กอดไว้เลยบ่ อืม
เอาตัวนี้ออกปั๊บมาจับ ตัวข้างล่างตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็ปัดออกลงมาตรงนี้ลูกไอ้เลขหนึ่ง
อืม
ครั้งที่สองที่อยู่ตรงนี้ ครั้งที่สามก็ม้วนม้วนม้วนแล้วก็เอายักษ์ใหญ่ เขมรพูดตกไทยไทยพูดตกเขมร ยักษ์ใหญ่ม้วนมาแบบไอ้ตัวที่สามละเอียดเลย
อืม
จากกลมๆมาเป็นยักษ์ยับแบบนี้เลยอยู่ตรงนี้
อืม
ครับ ก็รออยู่นั้น เออคนที่ดูถ่ายทอดสดวันนั้นก็พี่ไปเอาออกมาก่อนไปเอาออกมาก่อนผมว่าไม่เป็นไรไม่ต้องเอาออกเอามาทั้งสามเอ้ยทั้งห้าตัว แล้วตัวหนึ่งก็ มาไว้ตรงนี้ อีกตัวที่สองอยู่ตรงปากรู ผมก็เลยเอาลงเออเอาขึ้นมา
อืม
ตัวนี้ก็เปิดผมก็ดูในคลิปแล้วก็เปิดตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อนก็ได้ เลขมาแบบนี้
อ๋อ
เลขพญาบึ้ง
ครับ เมื่อคืนก็ไปลาวแล้วสามเจ็ด
เลขพญาบึ้งนะท่านผู้ชม
อืม
อืม พญาบึ้งที่หลวงปู่สวงนะท่านผู้ชมนะครับ ถือว่าปังมากนะท่านผู้ชมครับทั้งเพื่อนบ้านนะครับ
ครับ
รัฐบาลไทยของเราด้วยนะท่านผู้ชมนะครับ
ก็บางคนก็ถามว่าจะไปไทยหรือลาว วันนี้ลาวเราก็เอาลาวก่อน
แล้ว
อ่า
อืม
ก็ตามไปไทยเนาะ
ครับพอวันศุกร์ลาวอีกแล้วก็เอาลาวอีกตามจนถึง
อืม
ไทย
รัฐบาลไทย
ไทย
ครับ
อ๋อ
ไม่งั้นเราไม่ได้ปัจจัยสู้ต่อหรอก <laughs> ก็ประมาณนี้ครับเลขพญาบึ้งที่ผมชี้ให้อันนี้ผมชี้ให้เอง
ครับ ครับ อืม
อืม
แปดเจ็ด
ครับ
ครับ
อ๋อที่มีลูกศร
ครับ
แปดเจ็ดนะพี่ตาชี้ให้นะครับ
ผม ปลดล็อกกับพญาบึ้งก็เลยชี้ให้เอง
อืม
เดี๋ยวถ้าเรามีโอกาสนะครับ เดี๋ยวเผื่อมีโอกาสได้ทำอีก เดี๋ยวเราอาจจะมีโอกาสได้ดู
คือถ้า
บรรยากาศสดๆนะครับ
ทำอีก วันที่สิบห้า
วันที่สิบห้า
วันพระ
อืม
อืม
ไม่รู้ผิดหรือถูกวันพระวันที่สิบห้าน่าจะใช่
ครับ
ครับ ผมหยอดเวลาประมาณสิบเจ็ดสี่สิบวันนั้น
อืม
พอไปสักพักก็ น่าจะปรุงก๋วยเตี๋ยวยังไม่เสร็จหรอก
อ๋อเอาออกมาแล้ว
ครับก็เห็นเอาออกมาขาว
โอ้เอาออกมาไวเนาะ
อืม
ๆครับทีนี้ก๋วยเตี๋ยวนั้นไม่หิวรอดูจ้องโทรศัพท์อย่างเดียวเลย ก็สักพักหนึ่งประมาณสิบกว่านาทีก็อุ้มซ้ายอุ้มขวาแล้วก็ปัดไปคืน
อืม
ครับ
อืม
ปัดไปคืนแล้วก็เอาคือพญาบึ้งเขาจะเลือกเลขออกมา
จ้ะตัวไหนที่ถูกตัวไหนที่ออกเนาะ
ครับ เอฟ ซี บางท่านที่ดูเขาจะพูดว่า พญาบึ้งถ้า มีอะไรขวาง รูเขาจะเอาออกมาหมดไม่ใช่ครับผมทำพญาบึ้งมาจนผมงอกแล้ว
อืม
ผมใส่สิบไม่ออกมาแม้แต่นิดเดียวก็มี
จ้ะ
อืม
ครับวันนั้นเอาออกมา ห้าชุดเนาะ ผมมาดูครั้งที่สองประมาณสองทุ่มก็เอาออกมาแค่สอง สองก็คือสองสอง
อืม
ครับสองสองผมทิ้งทิ้งตรงนั้นครับสองสอง
อืม ครับ
คือคือเราถ่ายเสร็จแล้วผมไม่เอาเลย
อืม
ครับพอเช้ามาไม่เห็นเมื่อคืนมาไม่เห็นที่ที่อยู่ในรูคือเขาจะปัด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 ทำเป็นรัง
อืม
ครับก็ประมาณนี้พญาบึ้ง
ครับ
ครับ
โอเค
มาดูอีกทีหนึ่ง
นะครับผม
อีกทีหนึ่ง
ครับผม ปังๆนะท่านผู้ชมนะครับผมเลขพญาบึ้งนะครับ
ครับ โอ้
อือฮึ
สงสัยมีคนลื่นล้ม
อ่ะ
ครับอันนี้
โอเคนะครับผม
ขอ ขอขอบคุณช่องมณี channel แล้วก็ขอขอบคุณบ่าวศักดิ์เนาะ
ครับผมครับ
ค่ะ
ที่มา
ครับผม
ดูพญาพญาบึ้งคือเรามาดูเบื้องหลัง
<chuckles>
ครับผม
แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ดูในในนั้นก็ดูตัวเลขเอาก
ค่ะ
ครับผม
็ง่ายดีแต่ถ้าดูในนั้นเราต้องใช้เวลา
ค่ะ
ครับผม
ครับพอเราพญาบึ้งเขาออกมานี่ก็ขอขอบคุณ เอฟซีที่ดูชม
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ครับผมสวัสดีครับที่ถูกอย่าว่ากันเด้อ
สวัสดีครับผม